มันไม่มีรับมันไม่มีไม่มีอาการอะไรบอกบอกมาก่อนเนะี่ยคืออยู่ดีๆก็ที่เมื่อคืนนี้บอกอยู่ดีๆมันก็ซุดหวบนั่งไปเฉยเฉยอย่างนี้ครับก็คือว่าเริ่มต้นที่เมื่อ8เดือนที่แล้วนะครับคุณแม่ก็ทำกับข้าวอยู่แล้วอยู่อยู่ก็ขา,าพับลงไปเหมือนกับขาไม่มีแรงนะครับหลังจากนั้นก็คือแขนขาขยับไม่ได้นะครับ พอเนี่ยก็จะเอียงนะครับแล้วก็นอนอยู่บนเตียงเหมือนกับคนเป็นอมัอมาพาตนะครับหลังจากการที่ตรวจนะครับโดยทั้งโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะครับก็ไม่พบว่าเป็นอะไรจนกระทั่งมาพบแพทย์ที่ใช้สารอาหารหรือว่าอ,อ,อาหารเสริมเนี่อรักษาแกก็สแกนออกมาแล้วผลปรากฏว่าไขาสันหลังส่วนสังการเนี่ยมันเสื่อม คำว่าเสื่อมแปลว่ารักษาด้วยยาและผ่าตัดไม่หายเพราะมันเสื่อมไปตามการเวลาของอายุไข่ะนะครับปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคนี้ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่ากินยาผ่าตัดไม่หายก็เริ่มลองใช้อาหารเสริมนะครับก็ใช้อาหารเสริมแบบเม็ดมาด้วยนะครับจนกระทั่งเรามาพบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเจลที่ชื่อว่าอาเจลเนี่ยแหละครับ เราก็คิดว่าเอยมันกินง่ายใช้ง่ายนะครับจนค,คุณแม่เนี่ยก็คือไปคอนเฟิร์มกับหมอซึ่งหมอเนี่ยเป็นหมอเกี่ยวกับเวชศาสตร์ฟืนฟ้นฟูอยู่แล้วก็สนับสนุนให้กินผ่านมาแล้ว4เดือนนะครับเริ่มต้นที่จากการที่คุณแม่เดินไม่ได้นอนอยู่เฉยเฉยคุณแม่ในเดือนแรกคุณแม่ก็เริ่มขยับนิ้วได้นิ้วแขนนิ้วขาเนี่ยเริ่มขยับได้เดือนที่2ก็เริ่มลุกเริ่มเขาเรียกอะไรยืนนั่งนั่งบนเตียงได้นะครับ เดือนที่3ก็คือยืนได้นะครับแล้วตอนนี้คุณแม่เดินได้นะครับ<ม>เรียกว่าร่างกายเนี่ยกลับมาสมบูรณ์แบบประมาณ80%แล้วนะครับสามารถขึ้นกระดได้นะคอ,อ,อย่างที่คุณหมอแนะนำนะครับเราก็เอาสินค้าเอเจลเนี่ยให้คุณหมอดูว่าเออตัวไหนที่ใช้ได้บ้างปรากฏคุณหมอก็ได้แนะนำมานะครับตอนนี้ใช้ฮาร์ดอยู่สามซองนะครับอูมิสามซองนะครับ มินสาซอง <5. S 1> ครับแล้วก็เ <5. S 1> อ็กโซสองสิบเอ็ดแล้วก็โ oh <15. S 1> อมหนึ่ง <15. S 1> นั่นแปลว่า12บซอ,องต่อวันแล้วตอนนี้คุณแม่รู้สึกยังไงคะหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์เอเจลไปแล้วคะก็ดีดีขึ้นดีขึ้นเยอะ,ะ,ะเลย